ลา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 
อ้าวตื่นแล้วเหรอลูก
แม่
หืมว่าไง
ตื่นแล้ว แม่หนูอยากไปเที่ยวสนามเด็กเล่นน่ะข้างบ้านตรงนี้นะหน้าหมู่บ้าน
อ่าเหรอ
นะ
อยากไปเหรอ
ใช่แล้วก็หิวด้วยพาไปกินข้าวนอกบ้านหน่อยนะ
โอเค โอเคได้จ้า
เย้
เนาะ
ดีใจอ่ะ แม่ดูดูที่ปิดทีวีดูปิดไม่ได้อะทีวีกดปิดไม่ได้อะแม่
อืม เอ๊ะแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันปิดยังไงเหมือนกันนะลูกไอ้ตรงเนี้ย
เนี่ยหนูพยายามจะกดปิดไม่ได้อะแม่ หนูรู้แล้วแม่วิธีการปิดทีวีของหนู
<laughs>
นี่แน่ นี่แน่นี่ปิดแล้ว
อ้าว <laughs> มันวิธีการปิดที่ค่อนข้าง
แต่ว่าเปิดไม่ได้แล้วนะเพราะว่ามันพังแล้วแม่
มันไม่ได้แล้วใช่ไหมลูก
<laughs> ใช่ใช่ใช่
มันทำไมไม่ได้แล้วใช่ไหมลูก
แม่หัวเราะแบบนี้เหมือนแม่จะเสียใจว่าแบบว่าเฮ้ยอะไรกันฟ้าทีวีบ้านหายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไปกันเถอะแม่หนูอยากไปหนามเด็กเล่นแล้ว
อืม ได้ได้ได้ไปไปลูก
<sighs> หิวจังเลย ยังไม่ได้กินอะไรมาทั้งวันเลยสงสัยวันนี้ต้องออกหามนุษย์ ตัวเล็กกินสักสองคนซะแล้ว ว้า
แม่เสียงอะไรอะแม่หนูกลัว
แม่แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันลูก เสียงมันน่ากลัวมากเลยอ่ะ
แต่ว่า เขาบอกเขาจะกินมนุษย์สองคนอะไรก็ไม่รู้ด้วยแม่อาจจะเสียงจากทีวี
อืม
ทีวีข้างบ้านแน่ๆเลย งั้นเราเราเรา
ดังขนาดนี้เลยเหรอลูก
เราเราไปข้างบ้านเออเสียงน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยแม่งั้นเอางี้ละกันไปสนามเด็กเล่นเถอะแม่นะอยากเล่นแล้วเย
อืม้ แต่โอเคไป
ออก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 ไปขึ้นรถขึ้นรถเย้ขึ้นรถว้าเฮ้ยถึงแล้วอ่ะอุ้ยน่าเล่นให้หมดทุกอย่างเลยค่ะแม่ ขอบคุณนะ
โอเคงั้นไป
อ่ะหนูไปเล่น
เล่นดีๆนะลูกนะ
เอ้ยน่าเล่นนะโอ้โห หลอดหลอดหลอดทองหลอดตายหลอดตายเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเจ้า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 เฮ้ยเจ้าเจ้าเลื่อนด้า เจ็บตัวนิดหน่อยโอ้ยสนุกจังเลยแม่สนุกจังเล
โอ้ลูก
ย ใช่แล้ว
โอ
โอ้เค
เอ๊ะ
เจอแล้ว
เอ๊ะว้า
เหยื่อแสนน่ากินของฉัน
เฮ้ย ใครเนี่ย
แม่ช่วยด้วยทำไมเขาตัวใหญ่อะหนูกลัวพี่หนูดิ
แม่ว่าเราหนีกันเถอะลูกมันมันตัวใหญ่เกินไปแบบนี้มันอันตรายมากเลย
นี่นี่ นี่หนูจะตัวเท่าเขาเร็วนี่ว้ายหนูกลัว
จะรีบหนีไปไหนล่ะกว่าฉันจะเจอมนุษย์เนี่ยมันลำบากมากเลยนะ
แม่หนีแม่หนีเร็วแม่
มาเป็นเหยื่อให้ฉันเถอะนะ
แม่มาดิแม่
ตัวอะไรนะ
แม่ดิแม่เร็วแม่เร็วแม่มาถนนเร็วหนูอยู่ตรงนี้แม่
ไปแล้วไปแล้ว
แม่เร็ว วิ่งวิ่งเร็ววิ่ง วิ่งแม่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 เร็วแม่
เฮ้ยเดี๋ยว
แม่วิ่งแม่หนูกลัวแม่หนูกลัว
เราเอา คนอื่นเข้าไปอะลูก
แม่เร็วแม่วิ่งเร็วแม่เร็วว้ายช่วยด้วย
ไปไหนหรอ
ว้า
ไปด้วยสิ
ยทำไมเขาเดินเร็วแม่วิ่งดิแม่
อย่ามายุ่ง
แม่อย่าช้าดิแม่โอ้โห
ไปไหนอ่ะ
เร็วกว่าเราอีก
ไอ้วิ่งอยู่ลูกแป๊บนึง
เฮ้ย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 แอบ
เอ๊ะเราต้องอะไร
เฮ้ยแม่ปกป้องได้อุ้ยแม่โคตรเทพโอ้เฮ้ยดูช่วยดูช่วยดูช่วยเฮ้ยดูช่วยเฮ้ยดูช่วยเขาตีเราไปโดนโอ้ยโอ้ยเลือดลดเลือดลดโอ้ยเจ็บเจ็บเลยโอ้ยเจ็บเลยอะ
เราไปเขาเลย
แม่วิ่งหนีเหอะแม่แม่วิ่งหนีแม่เร็วเออเออแม่เร็ววิ่งเร็ววิ่งจะถึงบ้านว้ายตามมาติดติดเลยเข้าบ้าน
โอ้ ย เราเข้าบ้านเราลูก
เข้าบ้านแม่เร็วโอ้ยแม่หนูกลัวมากเลยโอ้ยปิดประตูโอ้ยหนูกลัวหนูกลัว
อืม ไม่ต้องกลัวนะลูกเดี๋ยวแม่จะลองพยายามคุยกับยักษ์ดู
คุยเลยเหรอโอ้โหแม่แม่นี่กล้าหาญเหลือเกินโอ้โหมันตัวเบลอเลย
อ่ะ ขอร้องเถอะนะคุณยักษ์อยากกินพวกเราเลยนะพวกเราไม่อร่อยหรอก
ไม่ฉันไม่ยอมตอนนี้ฉันหิวมากจะต้องกินพวกเจ้า
โอ้โหโอ้
ฉันสัญญาว่าฉันจะเอาของกินอย่างอื่นมาให้แต่อย่าเข้าพวกเราเลยนะ
ใจร้าย
ไหนไหนล่ะเนื้อเนื้อที่เจ้าว่า โอ้โอ้โอ้ โอ้ว้าว เฮ้ยนี่มันเนื้ออะไร มันอร่อยกว่าเนื้อมนุษย์อีกล่ะเอามาให้ฉันอีกเอามาให้ฉันอีกเดี๋ยวนี้เลย
ฉันให้แน่ๆแต่ว่าเธอต้องสัญญากับฉันก่อนนะว่าจะไม่กินเนื้อพวกเราสองคนแม่ลูกอีกนะ
ใช่
ได้ฉันสัญญาเอาเนื้ออันนั้นมาให้อีกสิ
เย่ เย่เย่
อืม
แม่เก่งเย่ สุดยอดโอ้โหแม่ไฮโซโอ้โหรวยเนื้อแม่เราเก่งที่สุดในปัตตภีได้ดีใครครอง
เธอสัญญาแล้วนะว่าจะไม่ทำร้ายพวกเรา
อืมฉันสัญญา
เฮ้ยมันไปแล้วแม่สุดยอดเลยแม่เก่งมาก
ไปเลยเหรอ เอ้ย
คิดได้ไงเอาเนื้ออะไรให้มันกินนะแม่เนื้ออะไรแม่เนื้ออะไร เนื้ออะไร
อ๋อ มันคือเนื้อวัวแถวป้าป้าข้างบ้านนี่ลูก
อ๋อที่แม่ไปขโมยมากินใช่ไหม
โอ๊ย เบาๆนะลูกนะเบา
อ๋อโอเคโอเคแม่แม่หนูเห็นป่าข้างบ้านมีวัวหลายตัวแล้วไปขโมยมาอีกนะแม่นะนะนะเย้
ๆเออได้ได้ลูก
ดีใจอ่ะโหป้าข้างบ้านเสร็จแน่เสร็จ เสร็จแน่แม่ไม่รอดไม่รอดหรอกไม่รอด แม่คะ ยักษ์ตัวนั้นมันจะไม่มาแล้วใช่ไหมอะแม่ ใช่ไหม
อืม จ้า แม่จะปกป้องลูกให้ได้ลูกไม่ต้องกลัวแล้วนะ
เย่ดีใจอะ
เฮ้ย เจ้ามนุษย์ตัวจิ๋วน่ะเอาเนื้อมาให้ฉันอีกสิ
เฮ้ย
เอ๊ะ
เสียงนี่มัน จะบอกนะว่ามันมาอีกแล้วว้ายมาอีกแล้วโอ้ยโอ้ยมาทำไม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 ออกไปเกลัวมาทำไม
อ่ะ นี่
ข้ามาเอาเนื้อ
มันไม่มีแล้วมันหมดแล้ว ไหนสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายกันแล้วไง
ใช่ยายโกหกเหรอ
ก็สัญญาสิแต่เธอต้องแลกเอาต้องต้องแลกหาเนื้อมาให้กับฉันทุกวัน
ทุกวันด้วยโอ้ใจร้ายโอ้จะมาจากไหนอะป้าข้างบ้านก็มีอยู่แค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นเองโอ้
แต่ครอบครัวของฉันไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นนะ
เงินเงินคืออะไร
ใช่ ทำไม แม่แม่ทำไมเขาไม่รู้จักว่าเงินคืออะไรอะเป็นของที่มีค่ามากโง่โง่โง่อะแม่เขาโง่แน่เลยไม่รู้จักอะดูดิ
เงินสินะ ได้
โอ้ยแม่เขารังแกเด็กแม่เด็กโดนรังแก
อืม เฮ้ย แล้วออกไปทำไมล่ะเนี่ยมันอันตรายนะครั้งหน้ารอในบ้านนะรู้ไหม
ก็หนูเป็นห่วงแม่แม่ออกไปคนเดียวแม่โดนจับกินขึ้นมาทำไงอะ
ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องห่วงแม่หรอกเรานะห่วงตัวเองเธอ
ไม่เอาจะไปหนูห่วงแม่แม่เป็นไรไปอะหนูจะอยู่กับใครอะแม่
อืม ไม่เป็นไรหรอกเห็นไหมเมื่อกี้เออ
ก็ได้แต่ว่าแต่ว่ายักษ์ตัวนั้นโง่นะแม่นะโง่นะไม่รู้จักว่าเงินคืออะไรตลกอะ
ดูสิ
ต
<laughs> เขาคง
ลกอะ
เขาคงอยู่กับโลกของเขานานไปนะมั้งลูก
นาจีนาจีเฮ้ยโง่จังเลยอะ
เออ
ลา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 กินอะไรดีนะ
โอ้
เมื่อกี้
ว้า
นี่เราจะรีบเหรอมีแค่นี้เหรอลูก
นี่ไงบ้านหลังนี้ นี่เจ้ามนุษย์เจ้ามนุษย์ตัวจิ๋วออกมานี่หน่อย
อ่ะ
มันมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วเหรอ
แม่มันมาอีกแล้วเนี่ยอืมไหนดูดิ
เอ้อ
ไอ้มันมาจริงๆด้วยมาจริงๆ
อืม ทำไมมาอีกแล้วล่ะ เราไม่ได้อยากเจอสักหน่อยทำไมไม่ไปยุ่งกับคนอื่น
ใช่ ใช่
ไม่ยุ่งกับพวกเราทำไม
ใช่
อ่ะนี่ฉันเอามาให้
โอ้
และจะเอามาให้ทุกวันเพราะขยะพวกนี้น่ะฉันได้มาจากการกินมนุษย์ตัวจิ๋วแบบพวกเธอ แต่มันแข็งเกินไปอ่ะฉันก็เลยโยนทิ้งไว้ในห้องนอนอ่ะ
อืม เงินเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
พอไหมล่ะกับเนื้ออร่อยอร่อยอันนั้นอ่ะแลกกันไหมแลกกันไหม
พอสิพอมากๆเลย ได้เยอะเลยนะขนาดเนี้ย
งั้นฉันเอาวันละสองกองก็พอ
อืมได้
ไหนล่ะของอร่อยไหน ว้าว เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ทำอะไรอร่อยอร่อยมาอย่างอื่นบ้างก็ได้นะไปละเพื่อนตัวน้อยตัวจิ๋วรักนะจุ๊บจุ๊บ
ไปเร็วมาไวไปไวนะแม่เนาะ
เอ้ย เอ้อ
แต่เข้าบ้าน
เหนื่อยเลยเรา
แม่ดูเงินหน่อยทีดูหน้าตาหน่อยดูหน้าหน่อยดูหน้าตาเงินหน่อย ไหนแม่ไหนโอ้โห ให้มาตั้งสามก้อน แม่หนูว่ามันโง่จริงๆนะแม่นะ
โอ้
โง่นะ
โอ้
เนี่ยก้อนหนึ่งนะซื้อได้ตั้ง สิบยี่สิบ กองนี่ให้มาสามกองอุ้ยอุ้ยโง่อะโง่
ใช่ บ้านเรายังไม่เคยแตะเพชรเลยแล้วลูก
นั่นนะจีแม่นะหนูว่ามันต้องไม่มีสมองมันตัวใหญ่สมองเล็กกระนิดเดียวแน่ๆหนูเชื่อหนูเด็
<chuckles> เออ <chuckles>
ไอ้น้าแม่นะ โอ้ยแม่สุดยอดเลยแม่หาเงินเก่งเก่งงั้นเนี่ย สุดยอดเลย
อืม อืม เราจะทำฟาร์มสัตว์เพื่อเพาะพันธุ์เนื้อมาให้ยักษ์ตัวนั้นกินดีไหม ในเมื่อเขาให้เงินเราแบบนี้ทุกวันและสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายพวกเราด้วยเราก็ต้องตอบแทนแล้วล่ะ
โอ้โหความคิดนี้มันดีเลิศประเสริฐศรีมาดีเด้งมากแม่หนูสุด
โอเค
ยอดเลยใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์หาเงินจากยักษ์ก็ดีนะแม่นะเก่งอ่ะใช่เย่เพราะว่าอะไรยักษ์มันโง่ไงแม่มัน
เนาะ อืม
แต่ไม่รู้เรื่องหรอกมันได้เนื้อแม่ทำมาของอะไรอร่อยไปเยอะๆให้มันกินเลยนะแม่นะนะ
อืม
นะ
ได้เลยลูก
สุดยอด ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGresS แปดสิบเก้า มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ความเร็ว สองร้อย ต่อ สองร้อย เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูซูเปอร์ไฟเบอร์เกมเมอร์โปรแพ็ค ดอท คอม อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ